โอเค ขอบคุณขอบคุณใช่คุณ
เออขอบคุณ
ขอบคุณวันเกิดก็ได้นะจริง
เออ Welcome to Thailand
ๆแบบนี้ครับ
Welcome to Thailand
ขาวจริงขาวจริง
เออเออข่าวจริงไหนชมใหญ่
ขาวจริง นะครับหนึ่งสองสามเพราะว่า
พี่คิดอะไรกับแฟนหนูหรือเปล่าเนี่ยทำไมชมแฟนหนูเยอะจังหนูเริ่มไม่ไว้ใจพี่แล้วนะ
โอ้โหได้เลย
<laughs> พี่ทากล้องพี่ที่ชมเยอะเกินไป
แต่กล้องมันมีอะไรครับ
เออ
แต่กล้องแบบไม่มีเรื่องแบบนี้แน่นอนแน่
โอเคค่ะค่อยยังชั่วหน่อย
ครับ
อืม
เอา
เออ
ที่จังหวัดอะไรครับ
<laughs> พูดไปเรื่อยเลย
จริงดิ
ไหนไหนนะเอาเราเดี๋ยวเดี๋ยวให้ถ่ายกันให้ถ่ายเป็น
เดี๋ยวเขา
อ่ะถือดาบหน่อยสิถือดาบไปถ่ายไปสิจะแซวจะแซวโอเคโอเคถ่ายหนึ่งถ่ายเลยอ่ะพี่
เดี๋ยวรู้
ถ่ายเลย
เนี่ยครับ
ใช่ไหมครับโอเค
เออเออ
อยู่คนจันทร์จริงนะครับอยู่อำเภออะไร
ใช่ครับอยู่อำเภอท่าใหม่ครับ
เออ
ทำไมอ๋อ
เออ
โอเค เดี๋ยว รับเสร็จท่าตั้งเหมือนตั้งการมวยไม่ใช่งอนนะ
ปากร
มันหมอลำ
อย่าทะลึ่ง
หมอลำตั้งการฝั่งนี้เห็นไหมใช่ไหมใช่ไหมประมาณนี้ ได้ปะ
เออให้มันดูหน้าเกรงขามหน่อยสิเอวบางล่างน้อยอย่างนี้ข้าศึกที่ไหนจะกลัวล่ะ ให้มันดูเหมือนขุนศึกขุนพล